ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เจ็ด มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเลกิ๊ปโหมผีจ้องจะซิลอีการ์ดี้หากสองหอกย้ายทีมในครั้งนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นปล็อกเป้านะฮะมาโรอีการ์ดี้หัวหอกของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นตัวเลือกอีกครั้งหากเอสันคาวานี่กับทางอองโตนี่มาซิยานเอาย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยคาวานี่เหลือสัญญาจนถึงจบฤดูกาลนี้และมีข่าวย้ายทีมตลาดหน้าหนาวหลังทางบาร์เซโลนาของกุนซือชาบีเอร์นันเดสต้องการตัวไปแทนที่เซอร์คิโอ อาเกวโรที่แขวนสตั๊ดไปเพราะปัญหาเรื่องโรคหัวใจส่วนมักซิยานนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรายที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมหลังไม่มีความสุขกับสถานการณ์ในทีมเนื่องจากอาจไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควรนัก ซึ่งทางเลกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสนั้นรายงานมาว่าหากสองหัวหอกย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนนี้แมนยูก็จะเดินหน้าทาบทามมาโรอิกาดี้ดาวยิงของทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมแทนอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อกันระหว่างแมนยูกับทางเปแอสเชแต่ทางผีแดงนั้นมีแผนที่จะยื่นข้อเสนอให้หัวหอกชาวเจนไตทันทีหากคาวานี่กับทางมัสยานอำลาทีมในครั้งนี้ นอกจากผีแดงแล้วงานนี้จูเวนตุสทีมดังจากทางอิตาลีก็สนใจในตัวของอีกาดี้เช่นเดียวกันเนื่องจากทางอัลบาโรโมราตาเตรียมจะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาในเร็ววันนี้แล้วนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทาง คาวานี่จะอยู่หรือจะไปและมักซิยานอีกคนด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รังนิกหวั่นไหวช่วยผีพ้นวิกฤตไม่ได้นะ โดยทางรัฐรังนิกแสดงความกังวลใจว่าตนเองนั้นจะไม่มีเวลามากพอในการแก้ปัญหาในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้และจะพาสโมสรให้เดินหน้าอย่างที่ต้องการได้ โดยทางเดลิเมลรายงานมาว่ารักษาการกุนซือปีศาจแดงกำลังเจอความท้าทายอย่างหนักนะฮะกับการรับมือนักเตะในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ทำพลาดได้ต่ำกว่ามาตรฐานไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ยังรวมไปถึงบรรยากาศในทีมเริ่มกลับมาอึกครึมกันอีกครั้งโดยการรายงานจากสื่อแดนอังกฤษเผยต่อไปว่าด้วยสภาพจิตใจที่ตกลงไปของนักเตะทั้งในเรื่องของผลงานรวมไปถึงบรรดาผู้เล่นที่อยากจะย้ายทีมทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวมันคุอีกครั้งและก็ยังมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะฮะอย่างชัดเจนในครั้งนี้ โดยทางเดลิเมลระบุได้ว่ารังนิกนั้นแสดงความกังวลใจชัดเจนเกี่ยวกับกรอบเวลาในการพาทีมเดินหน้าและก็กำลังมั่นใจมาว่าเวลาที่ได้รับมาจากนั้นจะไม่เพียงพอเพื่อจะปรับจูนหรือแก้ไขทัศนคติในทีมให้ดีขึ้นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ โดยปัญหาดังกล่าวที่มีมาก่อนหน้านี้ที่แต่งตั้งรังนิกจะเข้ามารับงานกุนซือรักษาการโดยเฉพาะท่าทีของผู้เล่นในยามที่ไม่ได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการหรือสีหน้าท่าทางผู้เล่นที่โดนเหล่านักวิจารณ์รวมไปถึงอดีตนักเตะโจรโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดนั้นทางเดลิเมล เผยได้ว่ายังคง สุมกองเพิ่มขึ้นเรื่อยนะฮะเพราะนักเตะบางส่วนแสดงความสงสัยเกี่ยวกับการฝึกสอนของรังนิกและก็ทีมงานของกุนซือวัย หกสิบสาม ปีรายนี้โดยเฉพาะโค้ชรายใหม่ที่เทรนเนอร์รายนี้ดึงเข้ามาทำงานด้วยโดยสื่อดังแดนผู้ดีได้เผยต่อไปว่าสิ่งที่ทางรังนิกต้องการแก้ไขก็คือทัศนคติของบรรดาผู้เล่นที่อยากจะให้ไปในทางเดียวกันนอกจากนี้สโมสรก็พร้อมจะปล่อยนักเตะบางส่วนออกไปโดยเฉพาะบรรดานักเตะค่าเหนื่อยแพงที่เป็นปัญหาในช่วงที่ผ่านมา กระนั้นเรื่องดังกล่าวอาจจะไม่ทันแก้ไขแล้วในช่วงเวลาของรักษาการรังนิกแต่ด้วยเงื่อนไขการทำหน้าที่ที่ปรึกษาหลังจบจากฤดูกาลนี้อาจจะทำให้รังนิกนั้นพร้อมลงมือหารือกับว่าที่กุนซือคนใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาที่คาราคาซังนี้ให้แล้วเสร็จในครั้งนี้นะถ้าผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยรังนิกอาจจะวางมือก็เป็นได้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เรื่องวุ่นๆในมุ้งผีพอชตั้งตารอแมนยูติดต่อการคุมทีมเข้ามาอยู่นะ โดยทางมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังตั้งตารอคอยการติดต่ออย่างเป็นทางการจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากจะได้ตัวไปทำหน้าที่นายใหญ่ผีแดงแทนที่รับหลังนิก โดยทางมาริซิโอ โปเชตติโนเทรนเนอร์ชาวเจนไตของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังรอการติดต่ออย่างเป็นทางการจากทางแมนยู ที่ต้องการนำเขาเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แห่งทัพปีศาจแดง โดยสถานการณ์ภายในทัพปีศาจแดงนั้นค่อนข้างมีปัญหาโดยนักเตะส่วนใหญ่นั้นไม่เชื่อมั่นในฝีมือของเดอะโปรเฟสเซอร์ราล์ฟ รังนิกและก็มีการเรียกร้องอยากได้กุนซือคนใหม่ด้วยเหตุนี้เองทำให้ทางบอร์ดบริหารแมนยูต้องเร่งเดินหน้าหานายใหญ่คนใหม่ในครั้งนี้ โดยกุนซือที่แมนยูนั้นต้องการมากที่สุดนั่นก็คือโปเชตติโนซึ่งดูเหมือนเจ้าตัวนั้นก็ไม่ค่อยมีความสุขกับทางเปเชมากมายนักและตอนนี้นายใหญ่ชาวเจนไตกำลังรอติดต่ออย่างเป็นทางการจากทางเรดเดวิลโดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าจะมีการติดต่อไปหาพอชก่อนซัมเมอร์นี้และจะมีสัญญาณบ่งชี้มาว่าเขานั้นพร้อมรับข้อเสนอแล้ว โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานมาว่านักเตะในทีมชุดใหญ่จำนวน สิบเจ็ด รายต้องการอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากไม่พอใจการคุมทัพของรังนิกแต่หากทีมได้โปเชตติโนมาคุมทัพผู้เล่นเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นได้ นะผมเป็นว่างานนี้มีการยื่นข้อเสนอซะอย่างนั้นนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เซบีย่าสอโดนบาร์เซโลนามาลายฉกมักซิยานไปร่วมทีมนะ โดยทางเซบีย่านั้นมีโอกาสโดนปาดหน้าคว้าตัวโป้งเหน่งนะฮะอองโตนี่มาซิยานเพราะยังไม่สามารถตกลงรายละเอียดกับทางแมนยูในครั้งนี้ได้เลย ซึ่งกองหน้าชาวฝรั่งเศสมีข่าวย้ายสังกัดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ถูกโยงเข้าหาเซบีย่าแม้จะมีการรายงานเพิ่มเติมมาว่านักเตะได้ตกลงกับทีมดังของสเปนและมีการพูดคุยกับทางจูเลนโลเปเตกีไปแล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์อาจจะพลิกผันก็เป็นได้โดยทางชูเลียงเนนาดนะฮะนักข่าวของทางเตเลฟุตระบุเลยว่าการย้ายทีมไปเซบีย่าของมักซิยานั้นต้องหยุดชะงักลงเพราะยอดทีมจากทางอันลาดูเซียยังไม่สามารถตกลงรายละเอียดกับทางปีศาจแดงได้ลงตัวซึ่งมีทั้งในส่วนของค่าแรงของนักเตะและก็เงินค่ายืมตัวในครั้งนี้ ทำให้เป็นโอกาสของบาร์เซโลนาและก็จูเวนตุสในการลงมาปาดหน้าคว้าตัวมักซิยานไปร่วมทีมเพราะนักข่าวแดนน้ำหอมได้เผยแล้วว่าผีแดงได้เจรจากับทางอาซูรุกาน่าและก็ม้ารายจูเวนตุสเช่นเดียวกันทั้งนี้มักซิยานมีความหนักแน่นในการย้ายทีมเพราะแทบจะไม่มีโอกาสในการลงสนามให้กับสโมสรซึ่งที่ผ่านมานั้นรับหลังนิกยืนยันถึงความต้องการนักเตะและยังต้องรอให้สโมสรจัดการในรายละเอียดในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นข่าวเอาก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูล็อกเป้าคว้าอีการ์ดี้เสริมทัพหากสองหอกย้ายหนีในครั้งนี้ โดยสื่อดังในเมืองน้ำหอมตีข่าวมาว่าแมนยูสนใจอยากได้ตัวมาโรอีการ์ดี้ดาวยิงของ พี เอส จี ปารีสแซงต์แชร์แมงมาเสริมทัพหากเกิดกรณีที่สองหัวหอกตัวสำรองตัดสินใจย้ายหนีผีแดงในครั้งนี้ โดยแมนยูเล็งเป้าคว้าตัวมาโรอีการ์ดี้นะฮะกองหน้าชาวเจนไตจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าทางเอสันคาวานี่และก็ทางอองโตนี่มัสยานตัดสินใจโบกมืออำลาสโมสรจากการเปิดเผยของเลอกิฟสื่อดังในฝรั่งเศส เป็นที่ทราบกันแล้วว่ามักซิยานนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากต้องการได้รับโอกาสลงสนามมากยิ่งขึ้นโดยมีหลายทีมสนใจอยากได้ตัวไปยืมนักเตะคนนี้ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งเดือนมกราคมนี้ ขณะที่ทางคาวานี่ก็ตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องจากกำลังจะย้ายออกจากทางปีศาจแดงเช่นเดียวกันโดยแว่วมาว่าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นต้องการตัวไปเสริมแกร่งแทนที่ของเซอร์คิโอ อาเกวโรที่ประกาศแขวนสตั๊ดหลังมีปัญหาหัวใจในครั้งนี้ ส่วนด้านบรากิฟนั้นรายงานมาว่าทีมของกุนซือราฟรังนิกกำลังจับตามองสถานการณ์ของอีกาดี้โดยพวกเขาคาดหวังว่าจะดึงตัวมาเสริมแกร่งหากเกิดกรณีที่คาวานี่และก็มักซิยานย้ายออกไปจริงขณะนั้นก็ตามยังไม่มีการติดต่อจากทางแมนยูและก็เปเอสเชเลยนะแต่ผีแดงมีแผนที่จะยื่นข้อเสนอให้หัวหอกชาวเจนไตทันทีหากสองแข้งอำลาสโมสรในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามจูเวนตุสก็แสดงความสนใจในตัวของอีกาดี้เช่นเดียวกันเนื่องจากอัลบาโร โมราตาเตรียมจะย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาและก็อีกาดี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะเข้ามาแทนที่โดยขั้นแรกนั้นจะเป็นการยืมตัวแต่หากหัวหอกเวสเปียรายนี้โชว์ฟอร์มได้ดีจูเวนตุสก็พร้อมซื้อตัวมาร่วมทัพแบบถาวรในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงของเช้านี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ